น้ำตามาแล้วว่า โอ้ยวันนี้จะไปตัดผมด้วยเดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นการตัดผมสั้นในรอบสองปีจะเป็นยังไงฉันจะกลับมาเป็นผู้ชายครับ ตื่นเต้นมากเริ่มแล้วค่ะคุณตำรวจอ้ายตัดสั้นมากแล้วนี่ ว้าย สวัสดีทุกคนนะฮะเราอยู่กับผู้เพื่อนตูดคือฉันจะบอกว่าวันนี้ พี่เจมส์จะพาทุกคนไปเลเซอร์ขนขาค่ะอ่ะพูดตรงๆคือเลเซอร์น้องสาวด้วยเพราะวันนี้เราจะมากำจัดขนกันก่อนที่เราจะบินไปเกาหลีนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนตอนนี้ขนขาฉันยาวมากเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้เลเซอร์มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะ ขนน้องสาวฉันก็ยาวเหมือนกันขนตรงขนตูดแต่วันนี้ฉันจะไปกำจัดทั้งหมดทั้งมวลให้มันหมดไปจากร่างกายฉัน เดี๋ยวมาดูแบบว่าผลลัพธ์กัน เดี๋ยวมาดูกันฮะตอนนี้รถติดมากตอนนี้เวลา กี่โมงเก้าโมงสี่สิบเอ็ดนะฮะซึ่งเรานัดเขาไว้สิบโมงก็น่าจะทันอยู่เพราะว่าอีกไม่กี่กิโลก็ถึงแล้ว SLC Clinic นะ ที่นี่ง่ายมากทุกคนถ้าเป็นแบบว่าสาขาทองหล่อนะที่เป็นสาขาใหญ่เนี่ยก็คือเรามาถึงปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ลงได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ
วอลเล่
วอลเล่เนาะ parking เขาแบบว่าจะจัดการเองนะคะ ไปค่ะ เราก็เราก็แค่เอากุญแจให้พี่เขาแล้วเราก็เดินไปทำหน้าได้เลย อ่ะพี่ลูก มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่
จ้าเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาเลเซอร์กันแน่เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ข้างล่างคนมีคนเยอะเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายข้างบนทีเดียวว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า before after เป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆคือขนขาตอนนี้คือแน่นมากเห็นปะในกล้อง เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเลเซอร์เสร็จจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันว่าห้องห้องมันเลิศเลอแค่ไหนมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยเพราะว่าเรานัดไปสิบโมงซึ่งตอนนี้ก็ สิบโมงสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องเลเซอร์เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเลเซอร์ไม่พอนะฉันจะพาทุกคนแบบว่าวันนี้นอกจากแบบเอาขนข้างล่างออกแล้วฉันก็จะขนข้างบนออกด้วยเพราะว่าเจมจะไปตัดผมสั้นในรอบปี ปีปีกว่าปะที่แม่ไม่ได้ตัดผมเลยอะ
เกือบสองปี
เออที่แบบว่าไว้ผมยาวสวัสดีค่ะเอารอดูว่าจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเราจะมาเชฟขนกันเลยนะฮะ เชฟขนก็คือการโกนขนออกเบื้องต้นก่อนเลเซอร์นั่นเองนะ โกนก่อนใช่ไหมแม่
ใช่แล้วจ้ะ
โกนก่อนแล้วค่อยเล แล้วเราก็หลับไปเลย
ดูสิพอไม่มี
ท่อนบนนะเดือนละครั้ง
พอไม่มีขนแล้วเนียนเลยอะเจมส์
ใช่ไหม
อืม
นี่นะคะ มันเริ่มแล้วค่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจมันเริ่มแล้ว ถามว่าเลทำไม จะไปเกาหลี ผู้ชายกลัวผู้ชายเกาหลีเห็นแล้วไม่ประทับ เย็นๆ เพราะเลเซอร์มันร้อน สู้ค่ะ มัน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 เจ็บเอาพูดตรงๆแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บถึงขนาดที่ว่าทนไม่ได้มันแบบว่าทนได้อะไรเงี้ย มาแล้ว อาการเริ่มมาแล้ว อ๋อ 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 โอ้ย อ้าว น้ำตามาแล้วอ่ะ เอ้ย เจ็บมากอันเนี้ยตัวเข่าอ่ะที่สุดเพราะมันจะใกล้กระดูกทุกคนแล้วมันจะแบบ ตึบตึบ มันเจ็บอ่ะมันแปะแปะอ่ะ ตอนนี้ขึ้นมาขาบนแล้วค่ะขาบนคือที่สุด อ้าว โอ้
ช่วยได้คำเดียวคือสู้นะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของ after หลังทำ
เนียนกริบ
เนียนไหม
เนียน อืม
แฮปปี้มาก เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการกำจัดขนขาแล้วก็เมื่อวานก็มากำจัดขนแขนขนตัวหลังหนวดเคราคอทุกอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทั่วทั้งร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเราไม่มีขนเหลือแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้จะไปตัดผมด้วยเดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นการตัดผมสั้นในรอบสองปีจะเป็นยังไงฉันจะกลับมาเป็นผู้ชายครับชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะมากนะเวลาเรามาที่นี่นะคะฝากด้วย เอส แอล ซี และตอนนี้นะคะเราก็เลเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสิ่งต่อไปที่จะทำคือไปตัดผมเดี๋ยวให้ดู reference ก่อน ให้ดู reference ก่อน save ไว้แล้วสิ่งที่อยากจะเป็นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเหมือนไหมฮันนา
เหมือนมาก
นี่ reference หนึ่งลุค reference สองลุคและ reference ลุคที่สามค่ะไปดูกันว่าจะเหมือนหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวไปเจอที่ร้านตัดผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะวันนี้เนี่ยจะตัดผมสั้นเลยซึ่งเป็นการตัดผมสั้นในรอบสองปีเลยเลยเลยไปค่ะ และเราก็มาถึงร้านตัดผมประจำของเราแล้วค่ะทุกคน ซึ่ง แกรู้ปะ ว่าตอนนี้เรามาถึงก่อนเวลาเพราะอะไรรู้ไหม ฉันปวดขี้มาก มาตัดผมเหมือนกันหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้มาให้กำลังใจแม่หรอ
ไม่ได้ให้กำลังใจ แต่แม่ไม่เหมือนผู้หญิง
อ๋อ
ตอนนี้คือเหมือนแล้วไง
บูลลี่มาก
ตอนนี้คือผู้หญิงแล้ว
วันนี้เขาตัดทรงชาอึนอูเพราะว่าไปเกาหลีคนได้ทักไปชาอึนอู
สระผมแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ขึ้นเขียงตัดผมแล้วมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นมากสองปีมั้งไม่ได้ตัดผมสั้นอ่ะ
ทำไมต้องใกล้ขนาดนี้ด้วย
แกง
ไม่เข้าใจ
เริ่มแล้วค่ะคุณตำรวจ เริ่มแล้วค่ะคุณตำรวจ ว้าว ถ้าไม่เหมือนในรูปจับแน่
เออ
อ้ายแต่สั้นมากแล้วนี่ เอาไงอะจิน
มันมันปิดมันปิดหูไหมเนาะ
เห็นหูก็ได้ค่ะจะได้ผอม
สไลด์อยู่ตรงหู
สู้ตายค่ะกระเทย
ตัดผมเหรอคะ
เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงตัดผมสั้นแล้วอะ
อืมใช่
ตัดผมคะ
ลากใส่ยาว
ตัดตัดค่ะตัดเริ่มต้นที่สามพันห้าค่ะ
ว้าย
นะคะ
สั้นไหมจิน
ไม่
ไม่มาก
เพราะว่าทรงมันยาวลากใส่
ใช่มันก็ป่าบะ
อืมให้มันกระดก
จองไว้ก่อนได้ค่ะ
กินเข้าไปทำไมแล้ว
โอ้โห เยอะมากอ่ะ
ไม่เยอะ
โอ้ยยาวจะตาย
กูนั่งร้องไห้หน้าร้านจนกว่าผมจะยาวแน่
เรียนปิ่มปิ่มหูก่อนแล้วกันเนาะ เออ เหมือนปัตเตอร์เลียนลองทรงเลย ยาวมาก
สั้นมาก สั้นมาก
ยังยาวอยู่ยังยาวอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอเก็บทรงหน่อย
ไม่ชินเลยอ่ะ
คนนั้นขำแรงเวอร์บอกว่า
แต่เหมือนความจริง
เหมือนเลยแหละ
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเหมือน
มันต้องให้มันอย่างเชิงในอย่างนี้แหละ เมื่อกี้ยังเมื่อกี้ยังบอกว่าสั้นเลยเนาะ ถ้าทีเดียวนี่ฟาดเลย เด็กเลยเห็นไหม หน้าเด็กลงเยอะเลยอ่ะ
น่ารักนะเอาดีๆใกล้เสร็จแล้วทุกคนจ้าแล้ว น่ารักไหม ในกล้องน่ารักปะจิน
น่ารักน่ารัก
น่ารัก อืม
ก็เงินเงินแท้อะไรเนี่ยเน่า
มองไปหน้าที่เกาหลีไง
อืมไปวันไหนกันเนี่ย
วันที่เจ็ดเนี่ย
อืม เจ็ดเดือนหน้า
เดือนเนี้ย เดี๋ยวมาดูตอนที่ complete look กันดีกว่าค่ะทุกคนจะได้เซอร์ไพรส์ว่าเป็นยังไง
กล้องตอนก็น่ารักนะ
อุ้ยเลิศมากแม่
น่ารักอ่ะ
ได้ไหม spoil ปะเรียบร้อยค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลยครับ
เต็มสิบให้กี่คะแนน
เต็มสิบให้ เก้าจุดห้า
เป็นไงคะชอบไหมคะทุกคนกับ vlog วันนี้นะไปเลเซอร์ขนขามา กับ มาตัดผม เป็นการกำจัดขนและผมก่อนไปเกาหลีก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันใครอยากตัดผมตรงนี้หรือว่าอยากตัดร้านนี้ก็ตามกันมาได้นะอยู่ที่ไหนแม่ดู
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะชื่อร้านว่า
ใช่ ยินบิวตี้ซาลอนจ้า
เออ เหมือนทรงเมื่อก่อนปะ
ไม่
ไม่เหมือนเนาะ
ว่าสวยกว่าสวยขึ้น
อ่านั่นแหละฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะหวังว่าจะสนุกกันวันนี้แล้วก็ใครที่ชอบผมทรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe สำคัญสุดกดกระดิ่งบ๊ายบายไปแล้วครับ